ขออโหสิกรรมกับคุณพ่อคุณแม่ ที่ลูกเคยพลั้งพลาดเผลอไป ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นทางกาย ทางวาจา หรือทางใจก็ดี ด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ที่ลูกเคยพลั้งพลาดเผลอไป อาจจะทำไปทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความไม่รู้ ทำให้คุณพ่อและคุณแม่เกิดความเสียใจ ลูกขอกราบอโหสิกรรม ขอให้พ่อและแม่ได้โปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ลูกด้วยเทอญ และสิ่งใดที่พ่อแม่ เคยแค่ด่า แค่ว่า และทำให้เรารู้สึกโกรธ ถึงแม้ท่านจะตีจะทำร้ายขนาดไหน ก็ทำด้วยความรัก หรือแม้กระทั่งท่านจะเอาชีวิตเรา เราก็รู้สึกว่าท่านเมตตากับเรามากเพียงนี้แล้ว ให้เรามีชีวิตอยู่ถึงอายุปัจจุบัน ดังนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรกับเรา เราจะให้อโหสิกรรมทั้งหมดทั้งมวล ไม่มีกรรมไม่มีเวรซึ่งกันและกัน ค่อยๆกราบท่านอีกสัก3ครั้งนะครับ ถัดจากนี้ไปสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา เราต้องระลึกรู้ถึงความกตัญญูของคุณพ่อและคุณแม่ แม้ท่านจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่ เราก็ต้องรู้สึกถึงคุณของท่าน เพราะว่าถ้าไม่มีท่าน ก็คงไม่มีเราในวันนี้ แต่สิ่งที่สำคัญ ถ้าเราไม่มีพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สอนให้เราได้รู้ถึงอดีต ปัจจุบัน และอนาคตที่จะเกิดขึ้น เราก็จะไม่ได้รับรู้ถึงความกตัญญูแบบนี้ ดังนั้นความกตัญญูที่เกิดขึ้นในจิตของเรานั้น เป็นเพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดงพระธรรมเทศนา โปรดแก่จิตของพวกเรา ทำให้เราเรียนรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ เพื่อเป็นทางที่จะทำให้เรานั้นหลุดออกจากการเวียนว่ายตายเกิด